สวัสดีครับผมนายสุรศิลป์ ท่าจันทร์ เป็นนักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้า ชื่อผลงานนวัตกรรม การออกแบบและสร้างกล่องควบคุมความดันบวกสำหรับแพทย์ ผู้ทำการรักษาผู้ป่วยวิกฤตโรคติดต่อร้ายแรง จากปัญหาโควิด -19 ดังกล่าวระบาดได้มีสถานพยาบาลหลายที่ได้ดำเนินการจัดทำห้องความดันลบ และจัดทำหน้ากากความดันบวก ที่ใช้สำหรับแพทย์ ผู้ทำการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ในห้องควบคุมของสถานพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลพิจิตรได้รับมาทางแพทย์ผู้ใช้งานมีปัญหาเรื่องการใช้งานไม่สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและนานพอที่จะทำให้การวินิจฉัยของผู้ป่วย และหากผู้ป่วยมีช่วงอายุวัยที่แตกต่างกัน การใช้กล่องความดันบวกที่ไม่สามารถปรับความดันให้เหมาะสมกับผู้ป่วยในแต่ละช่วงวัยได้ ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้งานเป็นอย่างยิ่ง จากเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยจึงคิดที่จะพัฒนากล่องควบคุมความดันบวกที่สามารถปรับระดับความดันบวกให้เหมาะสมกับช่วงอายุของผู้ป่วยได้ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 150 นาที และสามารถตรวจสอบปริมาณของพลังงานของแบตเตอรี่ที่เหลือใช้งานได้อีกด้วย การวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยกล่องควบคุมความดันบวกสำหรับแพทย์ผู้ทำการรักษาผู้ป่วยวิกฤตโรคติดต่อร้ายแรง โดยศึกษาเกี่ยวข้องดังนี้ 1. ระบบการหายใจ ระบบการหายใจคือ กระบวนการนำออกซิเจนเข้าไปในปอด พร้อมทั้งการนำคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นออกจากร่างกายทางปอด การหายใจแบ่งได้เป็น 2 ตอนคือ การหายใจภายนอก 2. การหายใจภายใน อัตราการหายใจ 1. การหายใจเข้าและหายใจออกนับเป็น 1 ครั้งต่อ 1 นาที 2. หน่วยวัดการหายใจเป็นครั้งต่อนาที 3. วัดการหายใจขณะผู้ป่วยพัก และไม่ระวังเกี่ยวกับการหายใจ ความจุอากาศของปอด ในแต่ละคนแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเพศ สภาพร่างกาย อายุ โรคเกิดขึ้นกับปอด ตัวกรองเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจ แบคทีเรียฟิลเตอร์ เป็นตัวกรองเชื้อแบคทีเรียไวรัสสำหรับการป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ โดยมีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อแบคทีเรียได้ 99.9% และกรองเชื้อไวรัสได้ 99.99% การเก็บรวบรวมข้อมูล การสร้างกล่องควบคุมความดันบวกสำหรับแพทย์ผู้ทำการรักษาผู้ป่วยวิกฤตโรคติดต่อร้ายแรง จากการประเมิน คุณภาพบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพิจิตรจังหวัดพิจิตรจำนวน 10 ท่าน ได้ใช้แบบประเมิน เป็นมาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ พบว่ากล่องควบคุมความดันบวกสำหรับแพทย์ผู้ทำการรักษาผู้ป่วยวิกฤตโรคติดต่อร้ายแรง ภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก พิจารณารายด้าน พบว่าด้านการออกแบบอยู่ในระดับดีมาก ด้านการสร้างด้านโครงสร้างอยู่ในระดับดีมาก ด้านการใช้งานอยู่ในระดับดีมาก ด้านการออกแบบอยู่ในระดับดีมาก ตามลำดับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ